คนสิ่งที่ทุกคนน่าจะรอมานานกันแล้วนั่นก็คือ วันนี้ เจ ซี Jensen จะมาเล่น Shrimp Game หรือกุ้งเกมหลอกเล่นนะวันนี้เราจะมาเล่น Squid Game หรือเกมปลาหมึกนั่นเองครับ แต่ผมไม่ได้จะเป็น frontman นะครับผมจะไม่ได้จะเป็น frontman แต่จะเป็นเอ่อคนจะเป็นแต่จะเป็น เอ่อเป็น เป็นผู้เล่นแทน อืม แล้วก่อนแรกนะครับ อ่า ขอแบบแดะ ไปก่อนนะครับ อ่า สี่ศูนย์ห้าสามสองหก สองสี่สี่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เดาสองสองเจ็ดเอ้ยทำไมไม่ใช่ธานอส เอาเลยเลขที่เท่าไหร่กันบ้างทุกคน เอ้ย นิ่งไว้ ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อนสี่ห้าเจ็ด เดี๋ยวนะเราจะสี่ห้าเจ็ด ติ้งเด้งโอเค โอเคครับ วันนี้วันนี้เล่นอะไร เอ้ย สอง พิกทีมเพลเยอร์ ฮะผมเคยเล่นเกมนี้ด้วยเหรอ What the fuck วิ่งมีวิ่งเอา Welcome Peter Pan to Squid Game X เอา เย้ นิ่งนิ่งนิ่ง อันแหละ โก อาคูมาดีดีดา เอ้ย
Green light. Red light. Green light. Red light.
Green light. Red light. Green light. Red light. Green light.
เออช่วยด้วยเจดกำลังจะตาย อุ้ย
Green light.
เย้ อันนี้ขอหยุดเกมสักแป๊บหนึ่งนะครับ อะไรทุกคนตอนนี้ผมก็เรียบร้อยครับผมก็ใกล้จะ ไปเกมต่อไปแล้ว ไหนดูซิได้เงินเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทดิ เออ ไอไอจะเล่นต่อ เล่นต่อ เล่น เย้ ไม่ต้องถ่ายรูป เอ้า what the เฮ้ย
คุณเห็นไอ้นี่ไหม ไอ้อะไรวะโทรศัพท์ไอ้โทรศัพท์แบบฟ้า
ไม่เห็น วิ่งหนีวิ่งหนี
ไม่ไม่เห็นเหรอ
ใช่ นี่ก่อน
เลย
ขอหยุดเกมสักแป๊บหนึ่ง หก คนไหนดูซิเงินเท่าไหร่ เล่น เล่นเล่น บายทุกคน ไปเกมต่อไปกันเถอะวันนี้เจจะให้เป็นคนสุดท้ายให้ได้ วันนี้คอม ศูนย์สอง เออแล้วก็นี้ เย้ โอ้โห จะให้คุกกี้แตก โอ้แย่แล้วแย่แล้ว แบบเดียว
โอ้ย
เสียวเสียวเสียว โอ้ย ขอหยุดคลิปก่อน เอาแหละทุกคนต่อไปเราแป๊บหนึ่ง ได้เงินทั้งหมด สามร้อยสี่สิบบาท แค่นี้ เล่น เล่นต่อ เล่นต่อ เอ๊ะอะไรทุกคน ขอหยุดเกมสักแป๊บหนึ่งนะครับ เอ้ยไม่หยุดเกมดีกว่า เล่นต่อ ไหนดูซิว่าวันนี้เจจะรอดไหม ว้าว วิ่ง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 ก็นิ่ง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  จะอยู่เกมนี้ทำไมวะ นี่มันไม่ใช่ นี่มันไม่ใช่เพลงแล้ว หลอก ต่อ หลอก อีกแล้วนะครับ เออแล้วแล้ว ขอหยุดเกมก่อน รอพีสาม ไม่วันนี้เจแพ้